นี่ ผักอะไรมั่ง ไอ้นี่ผักอะไร สะเดาบาน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาไปกินลาบเป็ดอีสานค่ะ แถวก่อนจะถึงภูเขียวค่ะ ร้านนี้คนกินเยอะค่ะ ยิ่งพักเที่ยงนี่ คนแน่นค่ะ นี่ค่ะ ถึงร้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไปไปกินลาบเป็ดนำกันแซ่บๆค่ะ นี่ค่ะ มีลาบเป็ด ต้มเป็ด แซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ ซดน้ำร้อนๆเนี่ยโอ้แซ่บหลาย
แป๊บหนึ่งเราถ่ายรูปแป๊บ
เป็ดบ้านเราน่ะค่ะ
แล้วก็เหนียวก็เหนียว
ยายไหมน้องสาวยายไหมแฟนยายไหมกินข้าวเหนียวกระติบใหญ่ๆกล่องใหญ่ๆค่ะพี่น้องมา
นี่สะเดาบานนะนี่
แซ่บๆนำกันค่ะ ลุย
นี่ ผักอะไรมั่ง ไอ้นี่ผักอะไร สะเดาบาน บานเป็นแม่ชีเลย
กินไปเลยอืมกินเลยกินเลย เอ้ยหนาว อากาศมันหนาวมากๆเลยวะ เย็นมากเลยเนาะ นี่ค่ะลาบเป็ด อืม อันนี้ใบอะไรอะ พริกทอด นี่ผัก
นี่ค่ะ ลาบเป็ดจานใหญ่ๆค่ะพี่น้องนี่ยายไหมกินให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ อืม อื้อฮือแซ่บหลายค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บอยากให้พี่น้องมากินนำกันค่ะลาบเป็ดอยู่แถวภูเขียวน่ะค่ะพี่น้องค่ะ
<coughs> กินไปดิมัน ไม่เห็นอืม
อันนี้ก็ต้มกระดูกเป็ดค่ะนี่มีตีนเป็ดแทะนี่แซ่บเลยค่ะ
อันนี้ก็ทำเนื้อครัวด้วยนะเนี่ย
ซดน้ำหอมๆค่ะพี่น้อง แล้วก็มี อ่า อันนั้นทอดอะค่ะ ใบ ใบมะกรูดน่ะค่ะ
แซ่บบ่
ใบมะกรูดทอด พริกทอด ผักสดๆกินกับแกล้ม โอ๊ยแซ่บค่ะพี่น้อง มา มากินนำกันเด้อพี่น้องเนาะ
<coughs> นั่งนี่ไม่ต้องถามอีกนะ
แซ่บๆนำกันค่ะ
เลยเวลากินข้าวเขาเนาะ
เสียงยายไหมอาจสิเปลี่ยนจักหน่อย เสียงขึ้นจมูกค่ะพี่น้อง เอ่อ ยายไหมบ่ค่อย ค่อนข้างเป็นหวัดนิดหนึ่งค่ะ
ต้มเป็ดแซ่บแซ่บว่ะน้ำกลมกล่อมเลยนะมันนะ
อืม เห็นไหมคะ
ต้มเป็ดแซ่บนะ
กินตีนมันเว้ย
<laughs> ตีนแซ่บเลย
ตีนเป็ด อันนี้เป็ด
เป็ดยังล่ะ
ไล่ทุ่งนะเนี่ย
เป็ดเป็ดอีหยังล่ะนะ
เป็ดไล่ทุ่ง
อืม
ก็มาถ่ายให้เบิ่งเท่านี้ค่ะพี่น้องจ๋ายายไหมขอตัวกินข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อกับน้องสาวยายไหมกับแฟนยายไหม พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้มากินลาบเป็ดต้มเป็ดแซ่บๆของอีสานบ้านเฮาค่ะ แถวภูเขียวค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับยายไหมแน่นะคะเด้อขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะ ไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ